สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน
หมอลำมันเข้ามาจะมาดูหมอลำนะ
Official ค่ะ
รถมารำอะไรมีแต่รถ
มา
เข้ามาดู
ดูหมอลำมา
จ
พี่
อดขวางรถเข้ามาดูเลย
ไม่ใช่ พี่ได้เป็นหมอลำมา เรามาถึงทางไหน
คืนนี้ย้ายรถมันถึงชื่นแน่
โอ้ แต่อะไรรีบแต่งหน้าก่อนเพื่อนไม่ทัน
มวนเขาทั่ว
ไปหอดใส่ก็ว่า
จะหอดเพลงแล้ว
ถ้าก็ไปหอด
จะคารา
เขาปากมดให้ไปหอดใส่ไอ้บอกสู่ฟังดู
ฮะ
พากันไปอยู่ไสก็ว่า
เออ
ลง
ลงไปใส่
โอ้ย โอ้ยอยากไอเฝ้าอ่ะมันอยากไอ
เอาก็อยากให้สาธยายให้ฟังนี่ล่ะ
บ่แม่นไปฮอดกันทรลักษ์
เออ ไปตกกลางทงไสลูกพี่
เงียบว่ะ
เซ่
ฮะ
มันไปฮอดกันทรลักษ์
เออ
ไม่รู้
ไม่ลง
<coughs> ไม่ลงเลย <laughs>
ฟังเบียร์มันพูดอะไรคนม้อยคนม้อยอะไรทั้ง เสียงมันเปิด
น้องคนหมอยเหรอ
น้องคนน้อยลูกอีบัดน่ะ
พี่วัดได้มาชิวาว่ามา
เออ
ยังรอเลย
กัดกับพี่บูไหม
โอ้
โอ้ย
มันก็ซ้ำอาหารว่างนั่นล่ะ
น้องมะลิบ่
แค่มันหยอกแค่มันหยอกซื้อกันเหย้าแล้ว
ซื้อมา
<laughs>
ซื้อมาจังไรก็จะของมันนะ
โอ้
เขาซื้อน้องชอกโก้คนดอก
เออ
อีเบียร์แล้วมันตั้งให้เขาใหม่
เออมันไปเห็นเขา มันก็ว่าหน้ามันได้เนาะ คนมันหลาย
หูมันคือคนหมอยอีหลีเด้หูมัน
โอ้ย เจ้าแน่
เขาซื้อมาแต่ว่าหมื่นกว่ามึงสิมาคนหมอยยัง
น้องคนคุยกับว่าตายหักนี่น้องคนหมวยพะนะ
เออ
น้องโก <laughs> น้องช็อกโก้
โอ้ย
น้อง
ชักเกิน
ก็ขนหูน้องเหมือนหมอยมากเลยนะ
สวัสดีค่ะขึ้นอีกรอบค่ะพี่น้องนะคะ มาไหมมาไหมพี่น้องมาไหม
ไม่ใช่
ฮะ เน็ตบ่ดี <laughs> มื้อนี้
ขนหูมันไม่ไออุ้ยอุ้ย ข่อยอดไปได้เลยน้องคนหมอยมัน ตั้งซื้อ
เอาเบียร์เสียบคนไว้โอ๊ยเสียบ
<laughs> โอ้ย
มักซะแล้วอ่ะ เดี๋ยวฟังซื้อละคนลุกเลยแม่นบ่
เป็นตะข่าเขียว
ขนลุกแทบช็อก <laughs>
เป็นตะข่าเขียวดีเนาะ
โอ้ยไอเจ้าก็สิไปหยำหอดไม้สุดตี
โอ้ย
เทียบช็อกใครรักสัตว์ เทียบช็อกใครรักสัตว์
ที่
เบียร์ถามนะ เสียงหมอยหล่นลงพื้นมันดังยังไง
<laughs> โอ้ย
มันก็จะดัง
หมอยหล่นลงพื้นไหม
นางตับนะ
มันดัง
นะ
โอ้ย
อันนั้นมันเข่าปากเจ้าเจ้าพูดออกตัวนั้น
อันนั้นมาจอมเทียม
เอามักกระพูดมันก็หล่นลงพื้นบ่ล่ะ
โอเค
ไม่
เจแมนข่อยจังไรเดี๋ยวเจ้าละไอ
อ้าวเขามาแล้ว
เออ
พูดออกมันก็หล่นลงพื้นมันก็ดัง
ถ้าจะไม่ไล่
ไปใจกับ GPS
เออ นั่นมาสอบถามข้าวๆกันเหรอ
เรามาท่านได้ตอบมู่หนูอยู่พ่อ
เออ
ไม่ยัง
ก็อยากพูดว่า GPS พาผู้เจ้าไป
โอ้
GPS ฮอดไสซะนี่ตกลงทงคือกูบ่นะความหมายว่า
ใส่ ต้องออกไปนอกตรง8 โล
ไปว่ายืนกับเอวว่ามันได้หนาที่ขายซื้อที่ดิน
เจ้าก็อย่าหลงแซงสถิติหมู่ใครละ
สร้างเสียงหัว
สิว่าเขาพิมพ์ผิดมันกับบ่แม่นนะ พิมพ์อำเภอโนนคูนนะ
เออ
ไปหอดทุ่งหน้าเลยไม่แย่นั่นตักน้ำรถพักทวนๆอยู่ อำเภอนี้มีอยู่ผู้เดียว
อำเภอนี้มีอยู่ผู้เดียว
ที่โมเมนต์หลังจากไปกินหลัง
สวัสดีพี่กุ้งค่ะ
ไงบ่มันบ่ไงหรอกเนาะ
โอ้ยผู้ใดว่า
ไอ้ม้อยข่อยเต้น
โอ้ย
ไปแล้ว
อีเบียว่ากูโบโบ
เพราะเราว่าสิร้อนแบบสงบสงเงียบ
เป็นยังอีกล่ะ
ที่ได้ไกลไปไกลมากับตัวไปเบิด
บ่
ที่ได้ไกลไปไกลมาว่าคือมานอนหนีคือมานอนหนี
ข่อยมีมารยาทอยู่แล้วข่อยย่างไกลเจ้า
กูหนีดอกว่าติ
ไปจากนอนแบบสงบสงเงียบ
แม่กินตัว
บ่อันถ้วยแรก
ใส่
บ่อันนี้มันนี่ไหม
ผัดผักอันนี้อหย่างนี้
ปนปลาทูเอาหมูจากปนบ่
มื้อนี้ฮะ
เอาล่ะว่าพ้นล่ะก็เรื่องมึง
มื้อนี้คั่วเฮาบนมาดู
นี่มากินมื้อนี้คั่วแม่โดมเล่าพักผ่อนเราบ่ได้พักผ่อนเด้
รถแล้วห่าง
รถล่องห่าง
เออ
เราก็เลยขนใหญ่
รถไปลงมาห่างอยู่กลางทางเกือบดึกดากเอา
เอามาเดี๋ยวไปสิ
บัว
อยู่ทางโค้งพอดีเนาะ
เพราะว่าเผามันหัก
ห้องฮัก
มันหนักแล้ว
ไปวะ
ห้องหาคือเผาขาดเผาขาด
เอาหลาย
มันโดดหลุมหลายเลย
ว่านั้นมันแล่นลงกันหนาเนาะ
เอามาสั่งว่า
แล้วโดดหลุมแล้วพอบิดนี่มันเลยไปไหนเดินหน้าอย่างเดียว
ไม่หักก็หัก
เพราะเราหอดผม
เป็นคนสุรินทร์ถิ่นเมืองพีใหญ่
โอ้ย ศูนย์ มันเลยย้อนมา
เห็นบอกเอกนอกเลยเหรอเราไม่เห็นเราฟัง
ดี
สมมติเราเป็นคนสุรินทร์ สมไข่เอกเราเป็นคนสุรินทร์อยู่ สีผิวเราคือสัตว์
ซีผิวเราคือสั่งมันนะ
กูรู้สึกว่ามันสิทะเบียนสองคนนี่แหละ
สุรินทร์นะ
เออ
คนสุรินทร์มีใหญ่เชียร์พาแคน แบบน้อย เราไม่กินหรอกพี่ใหญ่มากินเหล้าขาว
เราขาวดีแล้วมัน
ไม่กินสราเรื่องมาสุรินทร์
แม่นบอกไอ้ไอ้
น้ำยอดเขามือเศร้าก็เป็นเบิดแล้วพี่
ไอ้น้ำทำกับสีน้ำคือน้ำสั้นเนี่ย
ซิวมันเอาไปเอาเสียบไปสั่นแล้วเอาไอ้ซิวไปดูไปเลย
เออขาดแล้วโควิดขาดแล้วซิว
ตีบาดโถ
เบียร์มาซิวไป
ช่วงกูเป็นโควิดกูซัดเหล้าขาวนะหมอตรวจหาบ่เห็นเลยโควิดตัวคนหลอกขางไปเนี่ยมันนึกถึง <laughs> พอไปติดเขาแล้วกูกินเหล้าขาวมันก็หายไป
ตี
เราเขาเสียแบบ
การนำไก่ทุนๆหมดแล้ว
เร็วมากเลยไปติดเขา
หมอกักบริเวณกูยังกลัวหาออกจากเพื่อนกูการนำไก่ออกเพื่อนอยู่ ไก่ตัวนี้กูจับมาการน้ำหมด กูไม่แนวเห็นเนาะ
ก็ต้องการดอกจับจุ่มคือจังงันพญสมรักกันยัง
ก็จะเอาเขามาส่งหอยไปหนาเพื่อนใจตุนคือยังไง กูจะเคี้ยวมากลัวขึ้นมาเกลือกู เอ้า พัดลมชั้นได้สาม
โอ้ยอย่ามา
กูได้ไปหลักไป
นำหาพัดลมกันเลย สุดยอดเลยชมขันจะเป็นแอกเลยดีวะ มาหอด
โอ้ยอย่าว่าเปิดพัดลมเถอะขอร้อง
โอ้แต่งหนากูต้องใส่ ขนาดกู
โอ้ยโจทย์
เราเปียเราเปีย
จะเป็นแต่งหนาจะเป็นโอ้ยตกใส่พัดลมพัดลมไอเอาได้ข่อยบ่ แค่กับพัดลมเจ้าคุณ
ได้มึงปลอมหัวอยู่ว่าคืนมึงกูมาใส่เลยเว้ย
โอ้ย
หาหวานหนงหวานหนุ่ม
เอาหมุดเข้าไปในหูสิแล้วก็
สังเกตค่ะก็
อีหลี
แต่แสดงว่าจะอ่านกินข่อยได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นแต่อยากแต่เลย ยังล่ะ
อย่า
ฮะเอามา ฝากมันไปเหมือนขึ้นมือเจ้านี่ละ มามา
ไปบอกจังดี
ว่า
ไม่เรื่อง GPS เราไปทั้งเวทีหรือตอนนี้ยังหวัด
เพื่อกับเรื่องรับโพส
เราไปแล้วแล้วเราก็กลับคืนมา
ว่าสังพูดเล่นในตัวเพื่อที่ยังไปซีเว่นซีเว่นให้ซีเว่นหาโล
พี่วะ
นี่เป็นอยู่
หาโลอยู่อีกบาทหนึ่งไหม
ถนนใหญ่
ต้องกูใส่สูงมากกว่า
เซเว่นมันอยู่ติดถนนใหญ่พูนเจนอุบลกันทรลักษ์ สอนเชียงหัวน้องเบียร์ดิเบิด <laughs> มาเดินเนื้อย่าง โอ้ย กินเพื่อนเลย
เลยก็มาถามหาแต่นางเอกเนาะ มาอยู่ยอมแอมมาอยู่ดอกจ้า
ครับครับ
อยู่แต่น้องออฟแอมจ้า
<laughs>
สิบอกเขาอยู่ถ่ายรูปเขาออฟแอมก่อนมาค่ะ
นั่นแหละบอกอีเบียร์รับจบอยู่เบียร์เออเรามาถ่ายรูป
สิบอกเขามาถ่ายรูปกับน้องออฟแอมอยู่ยอมแอมเขาพันมาดอกจ้าแต่แฟนแต่แฟน
เอาแบบพุ่นน้องอบอบ
ออฟแอมค่ะ
เออเออ
นางเอกอันพี่ออมแอมนางเอกสมัยค่ะนางเอกเป็นต้นตุนค่ะพี่
อืม
ไทยกับน้องออฟแอมกันเลยเด้ค่ะ ปวดบ่งามล่ำบ่ถือขี้ไปแล้ว
เป็นแต่ว่าเขาจะเลื่อนไปหนาเถอะวะ
อ้าว
เป็นแต่ดังไปหนาอยู่
ห่านนี่ผู้เบิดบวกกินแล้ว
ขอบคุ้มเบิดเลยส่วนอีสานใต้
เล็กเล็กนางร้านนี่คือสนิมมาสั่นแล้ว
ท่าน้ำมันไม่สุปี
เอ้า
ภาษีบอกเพิ่นยังสิอยู่เพิ่นบัดไปก่อนนะ มีเกียมเมาสเปรย์ก่อนแล้วเมาสเปรย์เจ้าของ
อีหลี เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
สเปรย์นะ
สวัสดีค่ะ